แล้วก็นิมนต์เพื่อนพระสงฆ์องค์เจ้าทุกๆองค์ ตั้งใจฟัง เพราะ เวลาอันมีค่าที่สุด ถ้าหาก ฟังแล้วจดจำไม่ได้ มันจะไม่คุ้มกับเวลาที่พวกเรา มาประพฤติปฏิบัติธรรม วันนี้ตัวของผมหรือตัวอาตมาได้มาพบกับพวกเรา ก็จะได้พูดความจริงที่ตัวเองเคยศึกษา และเคยปฏิบัติมาให้พวกเราได้เข้าใจ ในหลักพระพุทธศาสนา ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนคน ทุกคน ที่ยังโง่อยู่นั่นแหละให้สลาดขึ้นมา ที่ยังทำผิดอยู่นั่นแหละให้กลับคืนมาทำให้ถูกต้อง ที่คนยังมีทุกข์อยู่นั่นแหละ ให้ทุกข์นั้นลดน้อยหรือหมดไป อันนี้เป็นหัวใจ นี่เป็นคำพูดคำเตือนของพระพุทธเจ้าสอนเราจริงๆคำว่าโง่นั้นไม่ได้หมายถึง เรื่องการหาเงินหาทอง หรือการซื้อการขายการศึกษาเล่าเรียน ไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้น หมายถึงเรื่องอะไรหมายถึงโทสะ โมหะ โลภะ มาทำลาย ตัวชีวิตของเรา หรือมันแสดงความไม่ดีไม่งามออกมา อันนี้แหละ เรียกว่ายังโง่หลง ยังไม่เข้าใจ ยังไปงม ยังไปอาศัยอะไรมาช่วยให้ โทสะโมหะโลภะลดน้อยลง ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้เลย ตัวเราเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนตนเป็นที่พึ่งของตน พึ่งใครทำไม่ได้ ไปพึ่งพระพุทธเจ้าทำให้ก็ไม่ได้ บัดนี้เรายังไปพึ่งผีพึ่งเทวดา พึ่งการรักษาศีลพึ่งการให้ทาน ไปพึ่งการทำกรรมฐานหรือวิปัสสนาอยู่ที่ไหนรู้ ยังไม่รู้เลย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนตนเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครหนอจะพึ่งได้อันนี้เลยเป็นหัวใจ เป็นหลักสำคัญ เราต้องทำเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง อันนี้ เมื่อ โทสะโมหะโลภะนั้น จะจางหายไปก็เพราะเราเห็นเรารู้เราเข้าใจนี่เอง ดังนั้น ที่ผมหรือตัวอาตมาจะพูดให้ฟังเพียงสั้นๆอึดใจเดียวเท่านั้นเอง การให้ทานการรักษาศีล การศึกษาเล่าเรียน สลาดทุกอย่าง ก็ตาม ถ้าหากยังไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ถือว่ายังไม่สลาดนั่นเอง อันนี้เราจึงสอนให้คนทุกคนสลาดพระพุทธเจ้าสอน สอนให้คนกำลังทำผิดนั้น คือมันไม่รู้จักวิธีทำ คือไม่รู้จักทำอันนี้ ไม่รู้จักการเคลื่อนการไหว การไปการมา การพูดการจาการนึกการคิดนี้ เรียกว่าทำผิด เมื่อเรารู้สึกตัวในการทำการพูดการคิด ในการไปการมาการพูดการจา จิตใจมันนึกมันคิด รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ อันนี้เรียกว่า สอนให้ทำถูกต้อง อันทำสิ่งอื่นนั้นยังไม่ตรงเข้ามาจุดนี้ท่านว่าอย่างนั้น สอนให้คนกำลังมีทุกข์ ให้ทุกข์นั้นลดน้อยหรือหมดไปหรือจางคายไป ก็สอนให้คนดูจิตดูใจกำลังมันนึกมันคิดนี่เอง เมื่อไม่หลงจุดนี้ ความทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ความทุกข์นั้นคือโทสะ ทุกข์เพราะมีโทสะ มาทำให้เราโกรธ ให้เราเครียดเราไม่พอใจนี่ ทุกข์เพราะเราหลง นี่ ถ้าเราไม่หลง โทสะ ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทุกข์เพราะเรามีโลภะ นี่ ถ้าเราไม่หลง เราไม่โกรธ โลภะ ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทุกข์เพราะสิ่งนี้พระพุทธเจ้าสอน ทุกข์เพราะโทสะ โมหะโลภะมารบกวน เหมือนกับเราอยู่ในถ้ำมืดอยู่อย่างนั้นแหละควบหน้าอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีความสว่างภายในจิตใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด คำสอนของพระพุทธเจ้า คนสมัยนี้ว่า ขัดใจ ไม่พอใจ ไม่ถูกใจ อันขัดใจนั้นถูกแล้วอันไม่พอใจนั้น ไม่ถูกคือพอใจแล้ว มันเจ็บแล้วอยู่ขัดใจ ถูกใจ เราว่าไม่ถูกใจเนี่ยไม่ถูกเลยมันถูกใจเราจริงๆโทสะมันถูกแล้ว โมหะมันถูกแล้ว โลภะมันถูกแล้วจึงว่าให้ดูไปที่ตรงนี้ ให้เห็นที่ตรงนี้ ให้เข้าใจที่ตรงนี้จริงๆ ถ้าหากไม่เห็น ไม่เข้าใจไม่สัมผัสที่ตรงนี้ ความทุกข์นั้นจะไม่จางคลายลงไปเลย แม้จะศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกจนจบก็ตาม แต่ภาสมภาษา คล่องแคล่วว่องไวรู้จักอรรถรู้จักแปลทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม ถ้าหากยังไม่มาแก้ ความสับสนวุ่นวาย ความเดือดร้อน ที่ตรงนี้ ก็ยัง ไม่สมควร ยังไม่คุ้มค่ากับความมาเกิดเป็นคนนั่นเอง ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ประมวลลงมาจุดนี้เป็นข้อแรกที่สุด เมื่อทำลายโทสะโมหะโลภะได้ นั่นแหละเรียกว่าเรามีศีล ศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบไม่ใช่ว่าเสื้อผ้า เงินทองอะไรต่างๆนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นมันจริง กิเลสอย่างหยาบคือโทสะ โมหะ โลภะ นี่เอง แล้วก็กิเลสตัณหาอุปทานกรรม ทำชั่วนั่นเอง อันนี้แหละกิเลสอย่างหยาบ เมื่อสิ่งเหล่านี้ ลดน้อยลงไป ศีลจึงปรากฏเพราะศีลมันหงายหน้าขึ้นมาแล้ว ศีลนั้น คลายเกลียวที่มันอัดแน่นนั้นออกแล้ว จึงว่า ศีลจึงเป็นเครื่องทำลายกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบ จางคายไปแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงคือศีล ศีลนั้นแปลปกติกายปกติวาจาปกติใจ จึงเห็นว่ากายปกติวาจาปกติใจปกติ มันความปกตินั่นแหละเรียกว่าศีลถ้าเราไปรับศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยก็ตาม ยังไม่เห็นกายเห็นวาจาเห็นจิตเห็นใจเราปกติแสดงว่าอันนั้นเป็นสมมุติเท่านั้นเอง ยังไม่เป็นตัวศีลแท้ ตัวศีลแท้ตัวศีลจริงๆนั้นคือความปกติ เมื่ออะไรมาแตะต้องสัมผัสเราก็ต้องเห็นต้องรู้ต้องเข้าใจเพราะเรามีปกติแล้ว สมมุติให้ฟัง เรานั่งอยู่ในขณะนี้แหละมีคนมาจับมือ หรือจับแข้งจับขาจับที่ไหนก็ตาม มีสองคนสามคนมาจับพร้อมกันก็รู้ปุ๊บพร้อมกันทันที เพราะเรามีปกติแล้ว ดังนั้นความปกตินั่นแหละคือศีล ศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง คำว่าสมาธินั้น ไม่ได้หมายถึงการไปนั่งภาวนาพุทโธธัมโม หรืออรหังพองยุบดูลมหายใจอะไร สมาธิคือตั้งใจมั่นตั้งใจทำการทำงานพูดคิด การงานนั้นจะ สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีเรียกเพราะว่ามีสมาธินั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราเห็นจิตเห็นใจของเรา มันนึกมันคิด เรารู้เท่ารู้ทัน รู้จักกันรู้จักแก้ เห็นแจ้งรู้จริงตามความเป็นจริง นั่นแหละคือสมาธิ สมาธิจึงแปลว่าตั้งใจมั่น เมื่อเราเห็นจิตเห็นใจของเรา เห็นชีวิตของเรา เป็นปกติอย่างนี้นั่นแหละคือเรามีสมาธิจึงกำจัดกิเลสอย่างกลาง เราไม่ใช่ไปนั่งความสงบความสงบนั้นจึงมีอยู่สองแบบด้วยกัน สงบแบบไม่รู้ สงบ สงบแบบอยู่ในถ้ำ สงบแบบมืด สงบแบบ ที่มันเกลียวมันอัดแน่นอยู่นั่นแหละสงบแบบควบหน้าอยู่นั่นแหละอันนั้นสงบแบบหนึ่ง อันคำว่าสงบนี่ เรานั่งอยู่ที่นี่ในขณะนี้ จะเป็นพระเป็นเณร เป็นญาติเป็นโยมเป็นคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ก็ตาม ฟังตัวของผม ฟังตัวอาตมาพูดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ดูจิตดูใจของท่านดูสิ นั่นแหละคือความสงบแท้ อันนี้แหละเราไม่ต้องไปสร้างความสงบอะไร ไม่ต้องไปสร้างสมาธิอะไร เพราะสมาธิมันมีอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำที่ตรงนี้ เราจึงไม่รู้จักความสงบแบบนี้ เพราะสัญญาตัวนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน เราต้องให้สัญญาตัวนี้ทำหน้าที่ของมันจริงๆสัญญาจึงความหมายรู้จำได้ ไม่ใช่ไปจำมาจากตำรา ไม่ใช่ไปจำมาจากครูบาอาจารย์สอน ให้เราจำว่าเรานึกเราคิด เราเห็นเรารู้ อันนั้นแหละคือสัญญาแท้ เรากำมือ รู้สึก เราเหยียดมือรู้สึก เราพลิบตารู้สึก เราเลือดซ้ายแลขวารู้สึก เราหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกมันความรู้สึกนี่แหละคือสัญญา ให้มันทำหน้าที่ของมัน เรียกว่าสัญญาความหมายรู้จำได้ มันจะไม่มีวันหลงวันลืม เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น สังขาร มันจะไม่ปรุงไปในทางที่ผิด สังขารคือจิตใจมันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง มันเป็นอารมณ์ขึ้นมา ถ้ามันเป็นอารมณ์ขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ เราขัดใจ เราไม่พอใจนี่ มันมีการขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเอง มันมีการขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเอง ไม่ใช่ขัดแย้งคนอื่นนะขัดแย้งดีใจเสียใจ พอใจไม่พอใจนี่ เมื่อเรามาเห็นมารู้ มาทำความเข้าใจกับที่ตรงนี้ ความสับสนวุ่นวาย เหตุมันจะไม่เกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะมันไม่มีการขัดแย้ง กับตัวของมันเอง เพราะตัวสัญญาตัวนี้เข้าไปอยู่ที่ตรงนั้น เพราะตัวสมาธิตัวสติตัวปัญญาเข้าไปรู้เข้าไปเห็นที่ตรงนั้น มันได้ทำหน้าที่ของมันโดยตรงขึ้นมาแล้ว อันนี้แหละ สมาธิจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างละเอียดนั้นมองไม่เห็น จับไม่ถูก แต่มันมีอยู่ในคนทุกคนไม่ยกเว้น เรามาพูดกันเพียงสมมติเท่านั้นเอง ตัวของผมตัวของอาตมาเคยพูดให้ฟัง กิเลสอย่างละเอียดนี้ เสียงก็ตาม ตาเห็นก็ตาม จมูกได้กลิ่นก็ตาม เรารู้เท่าทันเหตุการณ์อันนั้น สิ่งนั้นจะไม่ปรุง นี่กิเลสอย่างละเอียด หรือว่าเรามามองจิตมองใจของเรา หรือมองการเคลื่อนไหวของเรา รู้อยู่ทุกขณะ ความเป็นเองมัน มีอยู่แล้วในคนทุกคน คือตัวสัญญาตัวนั้นแหละจะไปทำหน้าที่ของมัน ตัวสังขาร มันก็จะทำหน้าที่ของมัน ตัวเวทนา ก็จะทำหน้าที่ของมัน ตัววิญญาณก็จะทำหน้าที่ของมัน เพราะมันมีหน้าที่ของมันเวทนาก็เรียกว่าเสวยอารมณ์ เราพูดกันอย่างนั้น คือเวทนานั่นน่ะคือรู้ เสวยอารมณ์ที่ไม่มีทุกข์ เพราะสัญญามันทำแล้ว เวทนาก็ทำไปด้วยอย่างเวทนาสัญญา สังขาร ตัวสังขารตัวนั้นก็ทำหน้าที่ของมันเอง ตัวสังขารไม่ถูกปรุงวิญญาณก็รู้ เพราะตัววิญญาณทำหน้าที่ของมันนั่นเอง ท่านว่าอย่างนั้นจึงว่า ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ ผมรู้อย่างนี้ไม่ใช่ว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ในทางตำราบอกว่าอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาท่านว่าอย่างนั้น สิกขาก็ถ้าจะพูดตามภาษาที่ ผมเข้าใจก่อน หมายถึง เอาข้าวหรือเอาอะไร ที่โรงจักรโรงสีนั่น เอาข้าวโยนเข้าไปในโรงสีแต่เป็นข้าวเปลือกนะ เครื่องจักรเครื่องสีนั่นมันจะผัดเป็นข้าวสารออกมาหรือเป็นแกบเป็นลำไป เม็ดใดดีก็เป็นข้าวที่หนึ่งออกมา เม็ดใดไม่ดีก็เป็นข้าวที่สองหักครึ่งหักกลางออกมา ถึงกับข้าวที่สามเป็นแกบเป็นลำไปเนี่ย ญาติโยมมาฟังธรรมะวันนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ หรืออุปมาให้ฟังเหมือนกับ โรงจักรสีไม้ เอาไม้เป็นท้อนเข้าไป แล้ว ฟางคนที่ ทำหน้าที่นั้นก็ต้อง วางระดับลงไปเอาอย่างนี้ แล้วใบพัด หรือใบเลื่อยนั่นจะตัดลงไปเลย ให้มันซื่อมันตรงเข้าไป แก้ไขดัดแปลงหนาบางที่ตรงไหน เครื่องจักรกันนั้นมันจะตัดเองมันแต่ว่าสำคัญคนที่ป้อนเข้าไป คนที่เอาวางลงทีแรกนั่นแหละ เข้าไปอย่างนั้นจึงว่า ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ขันธ์คือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้า รูปก็มีศีล เวทนาก็มีศีล สัญญาก็มีศีล สังขารก็มีศีล วิญญาณก็มีศีล มันทำหน้าที่ของมัน ศีลจึงแปลว่าปกติ เมื่อมีปกติรูปก็ปกติ วาจาคำพูดก็ปกติ จิตใจนึกคิดก็เป็นปกติ เมื่อปกติอันนี้มีแล้ว นั่นแหละ สิ่งใดปรากฏขึ้นมาก็จะเห็นจะรู้จะเข้าใจทันที สิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นมาที่เคยพูดให้ฟังมาแล้วหลายครั้งหลายหนเอาเชือก เส้นเดียวนั่นแหละผูกทั้งสองหลัก ให้มันดึง ตึงตึง ให้มันเข่ง ตัดตรงกลางขาดปุ๊บทีเดียว เมื่อมันขาดแล้วเชือกมันก็สะเด็นหรือมันสะท้อนหรือมันกลับคืนมาหา หลักเดิมของมัน มันจะ ดึงเข้าหากันไม่ถึง อันนั้นแหละกิเลสอย่างละเอียด ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี ญาณนั่นคืออะไร ญาณแปลว่ารู้แปลว่าเข้าไปสัมผัสไปแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้น เพราะรูปมันทำหน้าที่ของมัน เวทนามันทำหน้าที่ของมัน สัญญามันทำหน้าที่ของมัน สังขารมันทำหน้าที่ของมัน วิญญาณมันทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันมันทำเองจึงว่าญาณเข้าไปรู้ เมื่อมันทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว เราก็รู้ อันนี้แหละ พระพุทธเจ้าสอนคนให้ คนทำหน้าที่ของคน คือคนทำหน้าที่ของคนจะหมดทุกข์ไปเพราะ มันทำหน้าที่ของมัน การให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธินั่นดีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำจุดนี้ เมื่อไม่ทำจุดนี้งานก็ไม่สำเร็จ แต่คนอื่นนั้นจะทำยังไงก็รู้ ผมไม่รู้กับเรื่องของคนอื่น แต่สำหรับตัวของผมตัวของอาตมาต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่รู้ เคยให้ทานมา เคยรักษาศีลมา เคยทำกรรมฐานมาหลายวิธีที่ทำมาแต่มันไม่เป็นอย่างนี้ มันไม่เข้าใจเรื่องนี้ มันไม่รู้เรื่องนี้ มันไม่มีการอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังได้ ดังนั้นเมื่อมาทำเรื่องนี้ ทำความรู้สึกตัวนี้เอง พลิกมือขึ้นก็รู้ คว่ำมือลงก็รู้ พลิกมือขึ้นก็รู้ ยกมือก็รู้ กำมือก็รู้เหยียดมือก็รู้ เหลียวซ้ายเหลียวขวาก็รู้ เอียงซ้ายเอียงขวาก็รู้ก้มมือก็รู้ นี่มันรู้อันนี้ พลิบตาก็รู้หายใจก็รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้ เมื่อมันรู้แล้วความรู้นั่นแหละจะทำหน้าที่ของมันเอง ดังนั้นคนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้ เดินไปต้องเหลียวหน้าเหลียวหลัง เหลียวซ้ายเหลียวขวา ท่านสอน เดี๋ยวนี้เราเดินไปแต่ข้างหน้า มองไปแต่ข้างหน้าไม่ได้เหลียวหลัง ไม่ได้เหลียวซ้ายไม่ได้เหลียวขวาไม่ได้มองกลับเข้ามาที่ตัวเรา เมื่อไม่ เหลียวหลัง เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้าง ให้ทานมาบ้างรักษาศีลมาบ้างทำกรรมฐานมาบ้างแล้วหรือ เพราะเราไม่ได้เหลียวหลังเรา บัดนี้เมื่อเราเหลียวหลังเรามองเห็นสภาพความเป็นอยู่การทำเราทำมาแล้วอย่างนั้น เราก็ต้องรู้มัน เหลียวซ้ายแลขวาเหลียวดูที่ คนกำลังทำอยู่นั่นน่ะเขาทำยังไง เขารู้สภาพภาวะที่เขาทำแล้วหรือยัง เหลียวซ้ายแลขวามองเข้ามาถึงตัวเราโอ้ตัวเราก็เป็นเช่นนั้น เมื่อยังไม่รู้ไม่เข้าใจก็ทำเช่นนั้น นี่แหละเหลียวซ้ายแลขวา เลี้ยวเข้ามาเบิ่งตัวเอง เลี้ยวเข้ามาดูตัวเอง มามองดูตัวเอง เมื่อมามองดูตัวเองแล้ว มันเกิดมีความเข้าใจ สัมผัสได้จริงๆดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัส และสอนเอาว่าสัตว์ทั้งหลาย คือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต คือยังไงเหมือนยังไง คือกัน มีแข้งมีขามีตา เรียกว่ามีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณคือกัน เหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน เด็กผู้ใหญ่ เหมือนกันพระสงฆ์องค์เณรเหมือนกัน เรียนหนังสือ ไม่เรียนหนังสือเหมือนกัน มีเหมือนกัน คนจนก็มีเหมือนกันคนรวยก็มีเหมือนกัน อันมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณนี่มีเหมือนกัน แล้วก็โทสะโมหะโลภะก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นั่นเป็นอย่างนั้น กิเลสตัณหาอุปทานก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันความสงบนั่นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน มีเหมือนกันท่านว่า บัดนี้เมื่อเราทำถูกจุดแล้ว ทำให้ทุกข์นั้นลดน้อยหมดไปแล้ว มันก็เป็น ตถาคตเป็น พระพุทธเจ้าได้เหมือนกัน เป็นที่ตรงไหน ก็เป็นที่จิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบจิตใจบริสุทธิ์จิตใจผ่องใสจิตใจว่องไว นี่เอง อันนี้แหละ เป็นกิเลสอย่างละเอียด อันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้นี่ท่านสอนอย่างนั้น แต่เราไม่ทำแต่เราไปปรารถนาอ้อนวอนขอร้องเอา ทำบุญแล้วก็ขอร้องเอา ไหว้วอนเอา มันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำเอง พระครูวิสิทธธรรมจารย์ เจ้าคณะอำเภอเชียงคานเนี่ยเป็นอุปัชฌาย์ให้ เมื่อบวชเป็นพระหนุ่มหกเดือน ท่านก็เป็นอุปัชฌาย์ให้ มาบวชเป็นหลวงพ่อหลวงตาครั้งนี้ท่านก็เป็นอุปัชฌาย์ให้เพราะ ไปหาท่าน ท่านสอนว่า ในประเทศอินเดียมีหลายลัทธิ มีหลายนิกาย มีหลายครูมีหลายอาจารย์สอนเลือกคัดจัดเอาให้เป็น มีร้อยแปดลัทธิ ร้อยแปดอาจารย์ร้อยแปดศาสนา ลัทธิใดก็ตาม อาจารย์ใดก็ตาม เราชอบเราต้องไปหา เมื่อเราไม่ชอบเราไม่ต้องไป ท่านสอนอย่างนั้น จึงให้เลือกคัดจัดหาเอาให้เป็น เมื่อเราไม่เลือกคัดจัดหาเอาไม่เป็น เราก็ไม่รู้ ดังนั้นที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อความตั้งใจ ในประเทศอินเดีย ถ้าชอบลัทธิของพระพุทธเจ้าก็ไปศึกษาเอากับพระพุทธเจ้า มันมีหลายลัทธิลัทธิชีเปลือยก็มีลัทธิไม่นุ่งเสื้อนุ่งผ้านี่ ลัทธินอนเสี้ยนนอนหนาม ลัทธิ นอนย่างไฟอะไรมีหลายลัทธิท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้น ในเมืองไทยของเราทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์สอนไม่เหมือนกันสอนกรรมฐานสอนวิปัสสนานี้ พระพุทธเจ้าของเรานี่สอนคนที่ยังโง่อยู่นั่นแหละให้ฉลาดขึ้นมา สอนคนที่กำลังทำผิดนั่นแหละให้เขาเลิกละจากการทำผิด ให้เขามาทำความถูกต้อง สอนคนที่มีทุกข์อยู่นั่นแหละ ให้เขาหมดทุกข์ไป ท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นจึงว่าความคิดความเห็นของคนจึงไม่เหมือนกัน เมื่อความคิดความเห็นของคนไม่เหมือนกันแล้วการพูดการสอนก็ไม่เหมือนกัน อุดมการณ์ของอาตมา มีอุดมการณ์อย่างนี้จะพูดอย่างนี้จะสอนอย่างนี้รับรองได้วิธีนี้อ้าว ทำอย่างอื่นทำมามากพอสมควรแต่มันไม่รู้ มันไม่มีการเห็นแจ้งไม่มีการรู้จริง เมื่อมาทำความรู้สึกตัวนี่แหละ การเคลื่อนการไหวโดยวิธีใดก็ตามให้มันรู้สึก เรียกว่า เราเคยได้พูดได้สอนมาว่าพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอ ท่านยังสอนย้ำเข้าไปว่าให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อย คู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ตามเนี่ยท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นที่ ตัวของผมตัวของอาตมาสอนนี่ก็ให้มีสติกำหนดรู้ ทุกอิริยาบถนั่นเอง เป็นอย่างนั้น ก็จะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงรับรองได้จริงๆเรื่องนี้ ที่ได้ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจมา ในวันนี้ก็ เป็นเพียงสั้นๆจะมาทำลายโทสะโมหะโลภะนี่เอง